ดีค่ะ กลับมาพบกับดวงอีกแล้วนะคะ วันนี้ดวงพาทุกท่านออกมานอกสถานที่เช่นเคยนะคะ ตอนนี้ดวงอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์และองค์เจ้าแม่ทับทิมนะคะ ก็คือถ้าเป็นคนนครสวรรค์นะคะ ก็จะรู้เลยนะคะ ถ้าใครเคยเห็นประเพณีแห่มังกรตรุษจีนนครสวรรค์นะคะ ตรงนี้เป็นจุดกำเนิดนะคะ ตรงนี้เป็นจุดกำเนิดประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนั่นเองนะคะ จะเริ่มที่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครเคยเห็นนะคะ มังกรหรือว่าขบวนแห่ต่างๆนะคะ จะเริ่มจากจุดนี้นะคะทำพิธีกันที่จุดนี้ แล้วก็แห่เข้าไปในเมือง แล้วก็วนกลับมาที่จุดนี้เพื่อมาลงน้ำที่นี่นะคะ ตรงนี้นะคะที่เราอยู่กันอย่างที่ดวงบอกคือศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์องค์เจ้าแม่ทับทิมนะคะ และดวงก็อยู่ตรงหน้านี่เลยค่ะ องค์เจ้าแม่ทับทิมองค์ใหญ่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ตั้งตระหง่านแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครเข้ามานครสวรรค์อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ อยู่ในเมืองนะขับเส้นในเมืองแล้วก็มองเข้ามานะคะ จะเห็นองค์เจ้าแม่ทับทิมเด่นเป็นสง่าอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะสักการะกันได้นะคะ ตอนนี้อากาศร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าลมก็เริ่มเย็นแล้วเพราะว่าฝนจะตก <laughs> มาช่วงเวลาดีๆมากเลย เดี๋ยวแพนกล้องไปทางนี้นะคะ เราก็จะเห็นพาสารนะคะ พาสารหลายๆ คนอาจจะเห็นแล้วนะ ดวงให้ความรู้นิดนึง พาสารก็คือเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เป็นที่บรรจบกันของแม่น้ำสี่สาย เป็นแม่น้ำสองสีนั่นเองนะคะ ก็คือปิงวังยมน่านนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ หรือว่าได้เข้าไปนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะ จะมองได้เลยว่าตรงนี้จะมีจุดบรรจบนะคะ ของแม่น้ำสองสีนะคะ ถ้าว่าน้ำลดนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าแม่น้ำสองสีมาบรรจบกันตรงนี้ เป็นจุดต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะคะ ถ้าพูดง่ายๆนะ ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เข้าไปถ่ายรูปได้สวยงามมากเลย ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาสักการะที่ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมแล้วก็แวะไปเที่ยวพาสารกันได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีบริการเรือนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถเที่ยวชมได้นะคะ เห็นไหมคะ มีเรือนะคะ คอยบริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะผ่านมาเหมือนบอกซีนเลยค่ะ ผ่านมาเหมือนบอกซีนเลย มาค่ะ แล้ววันนี้ดวงนะคะ ก็ยังพารถนะคะ มา test drive ให้ทุกท่านได้ชมเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ดวงพารถคันไหนออกมา test drive ให้ทุกคนได้ชมค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปชมรถแล้วก็ฟังราคาฟังโปรโมชั่นของเรากันนะคะ ว่าวันนี้ราคาเราโปรโมชั่นเราและรถเราจะสวยแค่ไหนนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์องค์เจ้าแม่ทับทิมนะคะ อย่างที่ดวงบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนั่นเองนะคะ เราก็มาสักการะบูชานะคะ แล้วก็นำรถเข้ามา test drive ด้วยนะคะ คันนี้เข้าใหม่เลยนะคะ คันนี้เป็น NISSAN MARCH เครื่อง 1.2E ปี 2018 สีดำเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ ดีไซน์ด้านหน้าของเรานะคะ ก็เป็น กระจังหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งโครเมียมมามีสัญลักษณ์ของนิสสันนะคะ แบบนี้เลย คันนี้นะคะก็เป็นตัว E นะ ออปชันข้างหน้าก็จะไม่มีอะไรนะคะ ก็เป็นตามสไตล์ของ NISSAN MARCH นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมฟังก์ชันข้างในกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ เข้ามาชมฟังก์ชันด้านในกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอย่างที่ดวงบอกก็คือเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เริ่มกันที่เกียร์ออโต้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นแอร์แบบหมุนนะ แล้วก็มีเครื่องเสียงคู่ตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็คันนี้นะ เป็นปี 2018 ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้พร้อมแล้วนะคะ ฟังก์ชันข้างในก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตามสไตล์ของ รถ NISSAN MARCH นั่นเองนะคะอ๋อลืมบอกไปว่าคันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะ ดวงซักทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ที่ทุกคนถามกันมาว่า NISSAN MARCH ขับดีไหม ดวงก็ยังเน้นย้ำให้ทุกคนเสมอๆนะคะว่า NISSAN MARCH ขับดี ต่อให้เป็นรถเล็กที่คนบอกว่าเฮ้ยมันขับดีหรือเปล่าทางไกลคะก็ยังย้ำให้ทุกๆท่านเสมอนะคะ ว่าเป็นรถเล็กที่ขับดีประหยัดน้ำมันเติม E20 ได้ สามารถขับในเมืองได้อย่างคล่องตัว แล้วก็ขับทางไกลก็ยังประหยัดน้ำมัน สามารถขับได้ไกลๆนะคะ จะขับทางไกลได้ปกติเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างหลังกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มาค่ะ มาชมข้างหลังกัน อ้าว เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ คันนี้เป็น 5 ประตูนะคะ 5 ประตูของ NISSAN MARCH นะคะ ก็จะพับเบาะได้นั่นเองนะ เป็นเบาะพับแบบ 40-60 นะคะ 40-60 ก็คือพับได้ครึ่งๆอย่างนี้นะคะ หรือว่าใครจะพับทั้งหมด แบบเป็นแนวราบอย่างนี้นะคะ ก็ได้นะคะใช้ขนของเก็บของนะคะ ก็ยังมีพื้นที่กว้างขวางในการเก็บของอยู่นั่นเองนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันสำหรับ NISSAN MARCH คันนี้นะคะ NISSAN MARCH เครื่อง 1.2 E ปี 2018 สีดำเกียร์ออโต้ คันนี้นะคะ ดวงเปิดราคาที่ 275,000 บาทค่ะ 275,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะส่งได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ แล้วก็ยังเข้าร่วมโปรโมชั่นของเรานะคะ โปรโมชั่นเดือนพฤษภาคมของเรานะคะ ขับฟรีไปเลย 4 เดือน ขับฟรีไปเลย 4 เดือน ดวงจัดให้ทุกคนเลยนะคะย้ำกันอีกทีนะคะ ขับฟรี 4 เดือนหรือ 120 วันนะคะสำหรับลูกค้าที่ถามเข้ามา ดวงอธิบายง่ายๆอย่างนี้ค่ะ ว่าดวงไม่ได้เลื่อนค่างวดให้ลูกค้านะคะ ไม่ใช่ว่าขับฟรี 4 เดือนแล้วก็ยังส่งงวดเท่าเดิมนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าลูกค้าเลือก 5 ปี 60 งวดนะคะ ดวงส่งไปให้เลย 4 งวดเหลือเพียง 56 งวดเท่านั้นค่ะ เหลือเพียง 56 งวดเท่านั้นนะคะ ขับฟรีกันไปเลย 4 เดือนหรือ 120 วันนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังใช้โปรโมชั่นออกรถไม่ต้องใช้เงินนะคะ ฟรีค่าภาษีค่าพรบค่าประกันภัยรถค่าโอนค่าจัดสัญญา อาจจะมีเสียงฟ้าร้องขึ้นมานิดนึงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงฝนกำลังจะตกนะคะ ลูกค้าออนไลน์ก็ยังจัดสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านเหมือนเดิมนะคะ รับรถตรงปกด้วยรถสไลด์ของเราเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ฝากเต็นท์ดวงไว้ด้วยนะคะ รถมือสองเจ้าของขายเอง รถเงินสดทั้งเต็นท์มีเล่มพร้อมใช้กับที่นี่ที่เดียวดวงดาวยูสคาร์ ไปค่ะ